พฤติกรรมเล็กๆ ที่ทำลายชีวิตคุณโดยไม่รู้ตัว ชีวิตของเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะเหตุการณ์ใหญ่ๆ เท่านั้น แต่พฤติกรรมเล็กๆ ที่เราทำซ้ำๆในแต่ละวัน ก็สามารถส่งผลกระทบต่อชีวิตในระยะยาว โดยที่เราอาจไม่ทันสังเกต พฤติกรรมเหล่านี้อาจดูเหมือนไม่สำคัญ แต่ความจริงแล้วมันกำลังบั่นทอนความสำเร็จ และความสุขของเราอย่างช้าๆ ในบทความนี้ จะอธิบายถึงพฤติกรรมเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่สำคัญแต่สามารถทำลายชีวิตของเราได้ พร้อมกับยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น 1. การผัดวันประกันพรุ่ง การผัดวันประกันพรุ่ง เป็นหนึ่งในพฤติกรรมที่หลายคนทำบ่อยๆ โดยที่ไม่รู้ตัวว่ามันส่งผลเสียต่อชีวิต การเลื่อนงาน หรือภารกิจสำคัญออกไป เพราะไม่รู้สึกอยากทำณขณะนั้น อาจจะดูเหมือนไม่มีปัญหา แต่เมื่อมันสะสมขึ้นเรื่อยๆ มันสามารถทำให้เราพลาดโอกาส หรือทำให้เราต้องทำงานอย่างเร่งรีบโดยไม่มีคุณภาพ ตัวอย่างเช่น คุณมีโครงการสำคัญที่ต้องส่งในอีก2 สัปดาห์ แต่คุณรู้สึกว่ามีเวลาพอ จึงเลื่อนไปเรื่อยๆ จนเหลือเพียงวันสุดท้าย ทำให้คุณต้องทำงานอย่างรวดเร็ว และไม่สามารถใส่ใจในรายละเอียดได้เต็มที่ หรือคุณตั้งเป้าหมายว่าจะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ แต่ในทุกๆวันคุณบอกตัวเองว่า พรุ่งนี้ค่อยทำ จนเวลาผ่านไปหลายเดือน แต่ยังไม่ได้เริ่มออกกำลังกายเสีย 2. การนอนหลับไม่เพียงพอ การนอนหลับไม่เพียงพอ เป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมที่หลายคนมองข้าม มักคิดว่าเพียงแค่นอนน้อยลงไม่กี่ชั่วโมง จะไม่มีผลกระทบมากนัก แต่ในความเป็นจริง การนอนหลับไม่เพียงพอสามารถส่งผลต่อสมอง อารมณ์ และการตัดสินใจ รวมถึงทำให้สุขภาพร่างกายเสื่อมโทรมลงในระยะยาว ตัวอย่างเช่น คุณนอนดึกเพื่อดูซีรีส์ที่ชอบทุกคืน จนทำให้เวลานอนน้อยลง ส่งผลให้คุณตื่นมาในตอนเช้าด้วยความเหนื่อยล้า สมองไม่สดชื่น ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลง การนอนน้อยทำให้คุณอารมณ์แปรปรวนง่าย โกรธหรือโมโหเร็ว ซึ่งส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ทั้งที่คุณไม่รู้ตัวว่ามาจากการนอนหลับไม่เพียงพอ 3. การเสียเวลากับโซเชียลมีเดียมากเกินไป การใช้โซเชียลมีเดียเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไปในยุคปัจจุบัน แม้ว่ามันจะเป็นแหล่งข้อมูลและความบันเทิงที่ดี แต่การใช้เวลามากเกินไปโดยไม่รู้ตัว จะทำให้คุณเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ ส่งผลให้คุณมีเวลาน้อยลงในการทำสิ่งที่มีประโยชน์ หรือสำคัญในชีวิต ตัวอย่างเช่น คุณบอกตัวเองว่าจะดูโซเชียลแค่ 10 นาที แต่เมื่อเริ่มเลื่อนดูไปเรื่อยๆ กลายเป็นว่าผ่านไปชั่วโมงแล้ว โดยที่คุณไม่ได้ทำงานสำคัญที่ตั้งใจไว้ แทนที่จะใช้เวลาพัฒนาตัวเอง หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คุณกลับใช้เวลาทั้งหมดไปกับการเลื่อนดูรูปภาพและคลิปวิดีโอ ทำให้คุณพลาดโอกาสในการเติบโตและพัฒนาศักยภาพตัวเอง 4. การหลีกเลี่ยงการเผชิญปัญหา หลายครั้งที่คนเรามักหลีกเลี่ยงปัญหา หรือความท้าทาย เพราะไม่อยากเผชิญหน้ากับความเครียด หรือความกังวลใจ การหลีกเลี่ยงเหล่านี้ อาจช่วยให้รู้สึกสบายใจในระยะสั้น แต่ในระยะยาวมันจะทำให้ปัญหานั้นสะสม และยิ่งใหญ่ขึ้นจนยากที่จะจัดการ ตัวอย่างเช่น คุณรู้ว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานที่ทำให้บรรยากาศในการทำงานแย่ลง แต่คุณเลือกที่จะไม่พูดคุย หรือแก้ไขปัญหา ทำให้ความขัดแย้งสะสม และอาจทำให้เกิดการทะเลาะในภายหลัง หรือคุณมีปัญหาการเงินที่ต้องแก้ไข แต่กลับเลี่ยงที่จะดูบัญชีหรือพูดถึงเรื่องนี้ ส่งผลให้หนี้สินเพิ่มมากขึ้นจนยากจะรับมือในที่สุด 5. การวิจารณ์ตัวเองมากเกินไป การวิจารณ์ตัวเอง อาจจะฟังดูเหมือนเป็นสิ่งที่ดี เพราะทำให้เราตระหนักถึงความผิดพลาด แต่หากทำมากเกินไป มันสามารถทำลายความมั่นใจ และทำให้เราไม่กล้าที่จะพัฒนาตัวเอง การคิดว่าตัวเองไม่ดีพอ หรือกลัวความล้มเหลวจะทำให้เราไม่ก้าวหน้า และไม่กล้าลองสิ่งใหม่ๆ ตัวอย่างเช่น คุณต้องการลองสมัครงานในตำแหน่งใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิม แต่คุณกลับคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอ และไม่เหมาะกับงานนั้น ทำให้คุณพลาดโอกาสที่จะเติบโตในอาชีพการงาน เมื่อคุณทำพลาดเล็กน้อยในการทำงาน แทนที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด คุณกลับเอาแต่โทษตัวเองซ้ำๆ และทำให้ไม่มั่นใจในการทำงานในครั้งต่อไป 6. การคาดหวังจากผู้อื่นมากเกินไป การคาดหวังว่าคนอื่นจะทำในสิ่งที่เราคิดหรือต้องการ อาจนำไปสู่ความผิดหวัง และความรู้สึกไม่พอใจเมื่อสิ่งนั้นไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง นอกจากนี้การพึ่งพิงผู้อื่นเกินไป จะทำให้คุณสูญเสียการควบคุมชีวิตของตัวเอง ตัวอย่างเช่น คุณคาดหวังให้เพื่อนร่วมงานช่วยแบ่งเบาภาระงาน โดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้า และเมื่อเขาไม่ได้ทำตามที่คุณคาดหวัง คุณก็รู้สึกโกรธและไม่พอใจ คุณคาดหวังว่าครอบครัวจะสนับสนุนในทุกการตัดสินใจของคุณ แต่เมื่อพวกเขาไม่เห็นด้วย คุณก็รู้สึกหมดกำลังใจ และไม่แน่ใจในทางที่ตัวเองเลือก พฤติกรรมเล็กๆ ที่เราทำในทุกวัน สามารถส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราอย่างมาก โดยไม่รู้ตัว หากเราสามารถตระหนักถึงพฤติกรรมเหล่านี้ และปรับเปลี่ยนได้ในทางที่ดีขึ้น เราก็จะสามารถพัฒนาตัวเองให้มีชีวิตที่ดีและประสบความสำเร็จมากขึ้น หากคุณชอบบทความดีๆ แบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1% ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ